สวัสดีครับลุงใจ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
หลังจากอ่างวดที่แล้ว เลขวิ่งเข่าบ่นอหลุดคือเข่า
เลขวิ่ง
เลขสูตรคำนวณงวดที่แล้ว
มันมีวิ่ง แปดมีสามมี
เข่าแก้หกบ่
เก้า
อืม นะครับเข่าตัวหนึ่ง
แปดมีสามมีเก้ามีสามมีเก้ามีแปด
นะครับ อืม เลขคำนวณ
อืม
นะครับก็ตามต่อครับพี่น้องโคตรมากเลขนะครับก็ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางมื้อนี้ครับผมก็ได้มาตามต่อกับลุงใจนะครับเลขสูตรคำนวณเพิ่นก็สิเฮ็ดสูตรให้คือเก่า นะครับในส่วนอ่าคำนวณ สำหรับ
อันนี้ตัว
หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เป็นเลขสูตรนะครับ อืมถามว่าเวลาแกเข้าแกก็เข้าโอ้ นะครับนะใครที่ตามอยู่รู้นะครับ สูตรนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับให้ลุง แกทำนะครับ
กี่ตัว
เลขคำนวณเนาะ
อ้าวมันมีสองตัว
รอก่อนเด้อครับเด้อ
ก็ไม่ยอมหนึ่งตัว อืม ผมมันมันมีสาม อ๋อเป็นหนึ่งเออเหลือสอง สามลบ เอ้ยอะไรอ่ะ ฮะ ที่มี ฮะ ที่มีบ้านเหรอ
เลขบ่ส้น เลขบ่ส้นขึ้นหลาย อืม
ว่าเลขลุงจะได้เลขหลัก เหมือนกันไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อท่านผู้ชมนะครับเวลาคิดเวลาคำนวณ ส่วนจะนะครับ ท่านว่ายังไงเดี๋ยว เรามาคิดวิเคราะห์กันนะครับ ก็ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับ ก็ถือว่าสูตรลุงใจนี่
ทำไม
ถ้าได้ทำก็
ทำไม
พอได้ลุ้นนะได้ลุ้นเลยนะครับถ้าเข้าก็เข้าต่อเนื่องเลย นะครับลุงใจ
ที่ขอแม่ติ๊กแล้ว แม่ติ๊กก็จะบอกอะไรอีก อืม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  มันอยู่ที่เอง
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ ลุงใจนะครับวันนี้เราก็มาลุงใจก็
แมนยูกะ
หาแนวทางนะครับ แนวทางโชคลาภให้สำหรับแนวทางคนที่ชอบนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้อยู่ที่ลุงใจเรามาดูกัน
จะเจ้าเชียร์แมนยูโรนัลโด
สำหรับเลข
แมนยู
คำนวณของลุงใจนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารอติดตามชมครับสำหรับงวดวันที่
เออ โรนัลโดหรือแมนซี
หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ดูครับ อืม อย่างเป็นเรื่องแนวทางเด้อเราก็ไปนะครับ อย่าให้ดูนะลุงคิดไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะลุงจะเขียนให้พอดีมาจาก
มันดูกากด้วย
ทุ่งนานะครับ เป็นยังไงสำหรับงวดนี้ลุงใจ
เอองวดนี้เลขส้นกันอยู่ที่
โรนัลโดโร นัลโด
สี่ตัว
แมนซี
สี่ตัว
อืม
ไม่ให้กิน กินไม่เป็นหรอเขาก็กินเป็นทุกคน ไม่เอามาหนูกินเอง
เดี๋ยวเบิ่งลุงเห็นไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็ มาจะอธิบายทีหลังเนาะ นะครับ
อร่อยที่สุด
เดี๋ยวค่อยมาอธิบายทีหลังนะครับ
เป็น อ่ะ กินยังไปแล้ว
บ่ล่างเด้อ
เอาเฉพาะล่างบ่
ล่างนี่นี่ ล่างนี่ให้สองตัวนี่ละ
เอาเรือดำน้ำมาให้หน่อย
ล่างสองตัว อืมทิศสองล่างทิศสอง
ล่างเด้อนี่เด้อ ล่าง
อืมงั้นล่างครับ
มีบน
บนจับคู่
มีหนึ่งหา
ก็มาเจอได้ไงอ่ะ ขอดูดูหน่อย
ล่างให้สองคู่ นะครับบนลุงใจจะให้จักคู่ โอ้ติดหนึ่งตัวนี้
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเนาะ
อ๋องวดนี้นะ
อืม
งวดนี้มีหนึ่งเนาะ
เจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าแปด
ห้าแปด
แล้วก็เจ็ดแปด
แล้วก็เจ็ดแปด
อืม
อืม
กินขนมเก่งไม่มี
บนเนาะ
อ่าสามโต้เดบัดนี้
หน่อยได้ไหม
สามโต้สามโต้
เริ่มลงก่อน สามโตนี่ หากับหก มีหามีหกหนึ่งหา จับคู่นี่ไปนำเนี่ยเนาะ ตัวนี้
อืม
เก้าเจ็ด
ครับ
เก้าเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งก็เอาแล้ว หาหนึ่งหนึ่งหาก็เอาแล้ว หนึ่งหาหนึ่งเจ็ด <coughs> บน
อืม
เดี๋ยวนะ หก หาหนึ่งหกหนึ่งหา
หกห้าหนึ่งหกหนึ่งห้า หกห้าหนึ่งอะไรเขากลับเอา
นี่เขาก็บอก
สามโต้วนเอาเลย
เนี่ยก็หา มีหาตัวหนึ่ง
ครับ
ห้า เจ็ดเก้า
อืม
คู่หนึ่ง
อืมวงกลมให้เพิ่นแน่นสามตัวเนาะ นั่นสามตัวนะครับ อืม เขียนซื้อลุงแน่ข้างล่าง นะครับสำหรับลุงใจนะครับ เลขคำนวณนะครับ
อืม มันเด่นที่สองคู่นี่แหละหรือสิมาศูนย์ก็ไปหัวมาหลัง
บ่ เล่นสองคู่เลย
มันก็ส้นศูนย์เนาะ
ครับ
ส้นศูนย์นำเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ศูนย์
อืม
ส้นสอง
ครับ
แต่ว่าหลักหน่วยนี่มันเป็นศูนย์เด้อนี่
อืม
ห้าศูนย์สองศูนย์ <coughs> เอาอีกตัวคู่หนึ่งไปสองศูนย์นี่มันจะออก เอาสองศูนย์เนาะตัวหนึ่งเนาะ เอาพอเดี๋ยวหลาย กันศูนย์หน่อยนะ ก็เลขเลขต่ำๆนี่นะ ตัวเน้นมันก็คือหาสองกับหกสองเนี่ย
ก็
บน บน
อ่ะยกอธิบาย เอฟ ซี เบิ่งแน่
โอ้ยตัวนี้ มันนี่บนเด้อนี่บนเด้อ
อ่ะเดี๋ยวรอชมนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลุงเพิ่นจะยกอธิบายเบิ่ง สำหรับแนวทางเนาะ
แล้วแนวทางอันนี้
เออยกให้ เอฟ ซี เพิ่นอธิบายให้เพิ่นฟังแหน่ทั้งพี่ เออนั่นแหละ
สำหรับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ เลขส้นนะครับมีอยู่สี่โต้นะครับมันส้นอยู่ที่สี่โต้นะครับ
ครับ
มีหนึ่งมีห้ามีเจ็ดมีแปดผมจับมาเห็นเลขวิ่งนะครับทั้งสี่ตัวนะครับ ที่จับไขว้กันเลยก็ได้นะครับ
อืม
ไขว้กันเลยก็ได้ ผมก็จับบนให้หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ห้าเจ็ดห้าแปดแล้วก็เจ็ดแปดนะครับให้กลับเอาเนาะ หลายคู่ก็สิว่าหลายคู่
อืมสแคปไว้ท่านผู้ชม
แล้วก็สามโต้นะครับ สิมีหกหนึ่งห้าแล้วก็ห้าเจ็ดเก้าเนาะ
อืม
สลับล่างนะครับก็สิมีห้าศูนย์หกศูนย์สองศูนย์ สำหรับตัวเด่นๆก็สิมีห้าสองหกสองนะครับสำหรับล่างนะครับ
อืม
หมวกเกี่ยวกับบนเนาะ
ครับ อ่ะ เดี๋ยวนิ่งๆให้เขาสแคปก่อนนะท่านผู้ชม
ในสูตรนะครับตามสูตรครับ
อืม นี่แหละแต่สามตัวลุงใจจับให้คือหกหนึ่งห้า
อืม
ห้าเจ็ดเก้า
อืม
นะครับ โอ้ย ลอกยับอัน